อ้าวขอนแก่นว่าจะได้ถ้าถามคนเจียงใหม่สบมสู้บ้างไหม
ถ้าถามมาก็จะตอบไป ขอนแก่นรวมใจสบมสนบ้านเมือง
ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวเคือง คิดได้ไวเวลาไม่เปลืองหาดใหญ่ต้องเรื่องสบมสุขแบบมัน
แค่มันนะคงไม่พอบางแสนต้องขอสบมสุขแบบนักกันไปเลย แต่เอ๊ะทำไมพิษโลกเงียบไป คิดไม่ออกหรือไงฮะ
ไอ้ที่เงียบอะไม่ได้หลับไป แต่พวกเราต่อให้สบมสุขแบ่งมิตร สบายมากเสริมบารมี สร้างบ้านใหม่และถ้าโสดบอกมาก็จะสวมบทแมนพาไปส่งบ้านแม่ เอาไหม
สบมขอท้าชาวเหนืออีสานกลางตะวันออกและใต้ ร่วมดวลสบม Battle แค่คลิก facebook.com/สบม เข้าหน้า Battle เลือกภาคที่เชียร์แล้วส่งคำมันๆแบบสบม ภาคไหนคะแนนเยอะสุด เราจะยกสบมปาร์ตี้ ฟรีปาร์ตี้สุดมันไปจัดให้ถึงที่สบม Battle เติมคำย่อต่อความมันสนุกกันทั้งเมือง